สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง Office 365 นะครับ ในการใช้ Office 365 เนี่ย เราจะต้องเข้ามาที่ URL นี้นะครับ https://login.microsoftonline.com นะครับ เมื่อเราคลิกเข้าใน URL นี้เสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะเข้ามาให้เราใส่ username และ password นะครับ ที่ได้จากสพป.ชัยนาทนะครับ ซึ่งจะเป็นเลข cnt underscore ตามด้วยตัวเลข 3 หลัก @office.dlit.ac.th นะครับ เมื่อเราคลิกใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คลิกที่ sign in นะครับผม ระบบจะให้เราเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ซึ่งจะให้เป็นรหัสของตัวเราเองนะครับ ให้เราใส่รหัสเดิมนะครับ ที่ช่อง Old Password นะครับ แล้วก็ใส่รหัสใหม่ 2 ช่องนะครับ อีกช่องหนึ่งเป็นช่อง Confirm New Password นะครับ รหัสใหม่เนี่ยจะต้องประกอบด้วยตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ ตัวอักษรพิมพ์เล็กนะครับ สัญลักษณ์ แล้วก็ตัวเลขนะครับ ในนี้ผมยกตัวอย่างก็คือ test at 1234 นะครับ เมื่อใส่รหัสเสร็จแล้วให้คลิกที่ submit นะครับ ระบบก็จะมาเข้าในหน้า sign in นะครับ ให้คลิกใส่ password ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือในหน้าจอนี้ผมมีหลาย user นะครับ มีหลาย user เนี่ยทำให้โชว์ให้เลือกนะครับ ว่าจะเลือก user ไหนแล้วก็ใส่รหัสของ user นั้นเข้าไปนะครับผม หน้าจอนี้เป็นหน้าจอหลักนะครับของ Office 365 นะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยบริการมากมายนะครับ 14 บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mail Calendar People Yammer นะครับ OneDrive Site แล้วก็อีกมากมายนะครับ รวมถึง Office นะครับ Word Excel PowerPoint OneNote แล้วก็ที่มีเพิ่มเติมเข้ามาและเป็นที่น่าสนใจนะครับ ก็คือโปรแกรม Sway นะครับ โปรแกรม Sway นี่ใช้ในการสร้างเว็บไซต์นะครับผม อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับการเข้าใช้งานครั้งแรกของรหัสนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนรหัสใหม่นะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินเพื่อเข้าสู่โปรแกรม Office 365 นะครับ